มาเจ้า มาเจ้า วันนี้เฮาจะมาเยียะลู่กั๋นเจ้านี่ วันนี้สล่าน้อยเยียะลู่ บ่าเดี่ยวนี้ก่ำลังกั้นเลือดอยู่ เปิ้นกั้นหื้อมันหยัง บ่คาวแต๊
เพื่อหื้อเลือดก้อนมันแตกตั๋ว
อ๋อ
บ่คาวตวย
บ่คาวตวย เลือดบ่เป๋นก้อน อันใบตี้เอากั้นนี่มันมีหยังพ่องนะเจ้านี่
ใบจะไคร้กับใบกะเพราครับ
ใบจะไคร้กับใบกะเพรา โอ้ อันนี้วันนี้เฮาได้กิ๋นลู่สูตรเจียงแสนกะ
ยอดเข้าชมเป๋นล้าน
<laughs> นี่เจ้า ก่อนตี้เปิ้นจะทำก๋านไปทำลู่เนี่ย ทุกอย่างเปิ้นก็เตรียมไว้หมด แต่ว่าเลือดเนี่ยสำคัญเนาะ เฮาต้องกั้นก่อนนะเจ้านี่นะ
มันเนี่ยจะไคร้แก้คาว เรื่องของเรื่องเนี่ย มือน้อยล้างยังนี่
โอ้ ต้องมันคอ
นี่เจ้านี่
มีเกี่ยวกับมันคอ
ตี้เปิ้นเตรียมไว้เนาะ มีมัน บ่าแก้ว มันคอเจ้า ตี้เปิ้นจะเอาใส่
แจ่น้ำแข็งไว้
ลู่ แจ่น้ำแข็งไว้ ตับ
มอมอ
อันนี้สดๆ เนาะ พอดีวันนี้เจ้า อันเปิ้นจะ วันพูกเปิ้นจะทำก๋านสืบชะต๋าบ้านเจ้า วันนี้เปิ้นก็เลยแบบมาจ้วยกั๋นเนาะ มาเยียะมาซุมนี่ วันนี้ก็เปิ้นจะทำลู่กิ๋นกั๋นเจ้า โดยสล่าน้อยเจ้า
ใบจะไคร้
นี่เจ้าเนาะ กั้นเรียบร้อยละ
แต่อันนี้ห้ามทิ้ง
ห้ามทิ้ง
เป๋นฮังนกกระจอกได้
ทอดว่ะ
ทอดเอากรอบๆ ลงมา
นี่
ยังมีนะ
ว้า จี้นี่เปิ้นลาบไว้เรียบร้อยเจ้า โด เปิ้นจะลาบตึงลู่นี่ อันนี้เครื่อง
มีปกโคของบาง
เอานั่นมาให้ผมเหรอ
ได้ครับ
หอมขาวเจียวเจ้า จะใส่ตึงลู่ แล้วจะแป๋งขนมเส้นเนาะ เพราะเปิ้นดาครัวไว้เบอะเบอะเบอะเจ้า จะแป๋งขนมเส้น แป๋งลาบ แป๋งลู่เนาะ ดู วันนี้ก็ได้มือดีมาทอดหอมเจ้า